ข่าวดี ผู้ที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาที่มีกล้องฟรีทีวี ที่รับสัญญาณจากดาวเทียม G19 ที่ตำแหน่ง 97 เวสบริษัท tvpoolus จะทำการแพร่ภาพช่องรายการของบริษัทผ่านทางดาวเทียม SES 1 จึงทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ หรือทำการติดตั้งในกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่ ท่านที่ต้องการรับชมรายการของบริษัท สามารถปรับจานรับสัญญาณของท่านไปทางดาวเทียม SES 1 ที่ตำแหน่ง 101 เวสหรือหมุนจานไปจากตำแหน่งเดิมอีก 4 องศาตามเข็มนาฬิกา เมื่อท่านปรับจานเรียบร้อยแล้ว ท่านจะสามารถรับชมช่องรายการโทรทัศน์ที่มากขึ้น เช่น ช่อง 5 ช่อง 9 NBT ไทย PBS TV Pool อย่าลืมพบช่องฟรีทีวี ส่งตรงจากประเทศไทยแบบสดๆ มากกว่า 10 ช่อง โทร 1800 921 2595
ข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับคนไทยและคนลาวค่ะ ที่ประจำอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะคะ
หากผู้ใดอยากเบิ่งทีวีสดๆส่งตรงจากเมืองไทย
ง่ายอีหลีค่ะ เพียงปรับจานดาวเทียมมาที่4องศาตามเข็มนาฬิกามาพบกับเฮาที่ SES 1 ตำแหน่ง 101 เวท
พันก็สิได้รับชม โอ้ย TGN ช่อง5และอีก10ช่องมากมาย รีบด่วนเด้อค่ะ อย่ารอซ่าเด้อค่ะ และความบันเทิงสิส่งตรงถึงบ้านเพิ่น
อย่าลืมเด้อค่ะ 1800 921 2595
ช่องสดๆรายการสดๆมากมายจากทีวีพูที่นี่ที่เดียว
แจ็คกะลีน confirm เด้อด่วนด่วน
ย้ำเลยนะคะ โทรมาที่ 1800 921 2595 ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ประกาศสำหรับคนไทยและคนลาว ที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา สามารถโทรเข้ามาที่ 1800 921 2595 แจ้งลงทะเบียน เพื่อขอรับบริการปรับจานฟรีถึงบ้านท่าน เพื่อจะสามารถรับชมรายการสดจากประเทศไทย ทางช่องทีวีพูมากกว่า 10 ช่อง อย่าลืม โทรเดี๋ยวนี้ 1800 921 2595 มือนี้เริ่มแล้ว
โทรมือนี่ปรับมือนี่ได้เบิงมือนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวทั่วโลกศิลาค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ tvpoolworld ค่ะ
นะคะ รายการดีๆที่มีข่าวมาอัปเดตแบบสดๆ ใหม่ๆ กันทุกๆวัน
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะไปอัปเดตข่าวนะคะ เรามาอัปเดตเรื่องดีๆ ที่มีมาฝากกันทุกวันเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นตัวแทนในการปรับจานและติดตั้งกล่องนะคะทีวีพูเปิดลงทะเบียนให้สำหรับท่านที่ต้องการเป็น installer ค่ะ หรือว่าตัวแทนในการปรับจานรับสัญญาณแล้วก็ติดตั้งกล่องทีวีพูทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
ถ้าหากท่านสนใจค่ะ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ www.tvpoolus.com ค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่ 1800 921 2595 หรือ 235191331 ค่ะ
ค่ะนะคะมีข่าวดีๆอัปเดตทันใจรอคุณผู้ชมอยู่นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะต้องปรับจานมาเป็นสมาชิกกับเราเยอะๆนะคะปรับเฉพาะที่ครอบครัวตัวเองไม่ได้ต้องไปบอกคนที่คุณรักที่อยู่รอบๆให้บอกว่า
ค่ะ บอกเพื่อนๆ
ใช่
มาปรับมาดูพวกเรามี
ด้วย
ค่ะ
นะคะ
ข่าวดีๆส่งตรงจากเมืองไทยให้ดูกันแบบทุกวันเลยค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะ
ค่ะ
ข่าวดีๆขึ้นหน้าหนึ่งไปที่เรื่องของบันเทิงดีกว่าวันนี้บันเทิงจองนะคะหนังสือพิมพ์2เล่ม
ค่ะ
นะคะข่าวแรกก็
พระเคน
นะคะที่
อืมบวชแล้วนะคะ
บวชแล้วนะคะ
ธีรเดชวงศ์พัวพันธ์นะคะก็บวช
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนะคะ
ที่วัดสระเกศนะคะ ได้รับฉายาว่าธีระวังโสนะคะ แปลว่าวงแห่งนักปราชญ์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เห็น
ค่ะ
เตรียม
ภาพนะคะมีน้องคุณนะคะลูกชายคนโตเนี่ยกราบ
กราบ
น่ารักนะ
นะ
เขาบอกว่ากราบทีแบบว่าก้นกระดกอย่างนี้แล้วแบบว่าคนที่นักข่าวที่ไปมาบอกว่าโอ้โห
น่ารักนะเป็นภาพที่น่ารัก
แบบน่ารักมาก
ค่ะ
มาก
นะคะก็จะมีกำหนดนะคะศึกในวันที่25ใช่ปะ
ใช่วันคริสต์มาสพอ่
ใช
ดีเลยนะคะ
ค่ะ เขาจะเตรียมเดินทางศึกษาธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องต่อค่ะ
ค่ะอันนี้จะเป็นภาพจากไทยรัฐอันนี้ก็จะใกล้นิดหนึ่งนะคะตอนนี้ที่เป็นแบบว่า ผ้าเหลืองแล้วเหมือนกันนะคะต้องเรียก่ว่าพองนะคะสว่างไสวจริงๆ
ใช ใช่มีเพื่อนแบบว่าดาราเนี่ยร่วมทำบุญกันด้วย
ค่ะ
ครับข้างเลยนะ
ใช่
ร่วมไปอนุโมทนาด้วยนะคะก็จะมีเชอรี่เข็มอับสรสิริสุขะนะคะที่งานนี้เขาเรียกว่าควงคุณแฟน
ใช่ ว่า
อืม
ตัวจริงแต่เป็นไฮโซตระกูลสมาลาภาที่เขาบอกว่าไม่ออกไหนเลยนะขนาดงานของไฮโซเองเนี่ยยังไม่ไปเลยแต่
เปิดตัวเลยมะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างานบวชพระงานนี้ไป
เพราะว่าสนิทกันด้วยเนาะร่วมงานด้วยกันบ่อย
อืม เคยอยู่ค่ายเดียวกันมาด้วยนี่คะ
ใช่เลยมีชมพู่อารยาเจนนี่เทียนโพสุวรรณแล้วก็พี่น้อยวรดิตด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนไปนะคะร่วมอนุโมทนาบุญอย่างคับคั่งนะพวกเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะค
อืม
สา
ะ
ธุค่ะ
ไปกันที่อีกเรื่องดีๆเหมือนกันค่ะโพลสำรวจค่ะพอส่งท้ายปลายปีทีไรก็จะเริ่มมีโพลนู่นโพลนี้โพลนั้นมา
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เป็นนี่เลย A-BAC โพลนะคะจากมหาวิทยาลัย
สุดยอดคนบันเทิ
อัสสัมชัญนะคะ
ง
ค่ะ
นี่คือสุดยอดนะคือ
นะคะ สุดยอดคน